ไปสถานที่ใหม่ๆ เรายังต้องศึกษากันไปก่อนเลยนะคะ แล้วโอกาสใหม่ในชีวิตจะไม่ศึกษาหรอ ให้หนังสือ Get the Job ช่วยน้องๆนะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ Get the Job อ่านซะแล้วคว้างานในฝัน จะสามารถช่วยน้องในเรื่องของการค้นหาตัวเองค่ะ เรียกว่าเป็น step step เลยทีเดียวว่า เอ๊ะ จะหางานที่เราประสบความสำเร็จทำแล้วก็ถนัดและมีความสุขด้วยเนี่ยเป็น step step เนี่ยทำได้ยังไงนะคะ ส่วนสำหรับน้องบางคนที่ไม่ใช่ว่าแบบเพิ่งจบนะคะทำงานไปสักระยะแล้ว แต่แอบเล็งเอาไว้ว่าแบบอุ๊ยอยากได้ทำงานที่ใหม่อ่ะในช่วงนี้ก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้นะคะทำยังไงนะเราถึงจะแบบตอบสัมภาษณ์งานได้แบบชะงัดนัก เขาประทับใจแล้วก็รับเราเข้าไปในที่ทำงานใหม่ หรือทำยังไงล่ะเราถึงจะเป็น rising star เพราะจากที่ทำงานเดิมมามันก็เป็นแค่ค่าเฉลี่ยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้น้องๆค่ะ พลาดไม่ได้นะคะน้องๆ ชวนน้องๆ มาช็อปหนังสือเล่มนี้ค่ะ Get the Job อ่านซะแล้วคว้างานในฝันค่ะ กับช่วงกิจกรรมของ Book Festival in Wonderland at Online ของ ซี เอ็ด เขาค่ะน้อง กิจกรรมนี้ดีๆนะคะ ลุ้นรับของรางวัลและได้ส่วนลดพิเศษเยอะแยะเลยค่ะ คลิกไปเลยจ้า ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม ค่ะ